ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
อาตมานี่ไม่ค่อยถูกกันกับพ่อเพราะว่า ในตระกูลนี้พี่น้องเนี่ยไม่มีใครสูบบุหรี่เป็นไม่มีใครกินเหล้าเป็นไม่มีใครเป็นคนดื้อ มีแต่อาตมานี่สูบบุหรี่ก็เป็นกินเหล้าก็เป็นชกมวยก็เป็น เอาหมดทุกอย่างพ่อเห็นนอนเจ็บป่วยไปต่อยมวยมาบอกนี้ไปตายบนอื่นผลอย่ามาตายอยู่เฮือนให้เห็น คำนี้โศกเศร้ามากในใจว่าเรานี่ทำชั่วมาก อ่านอนเจ็บอยู่ แม่เคยเอาไฟมาส่องสมัยก่อนยังไม่มี ไฟฟ้า ไปต่อยมวยแล้วมันบวมมันเจ็บ แม่ก็เอาไฟมาส่องหลับตาไว้ทำเป็นนอนหลับ โอ้ยลูกเอ้ยหมดตัวแดงแม่งตัวหน่อยแม่บอกให้ไตให้ตอม ใหญ่มากแล้วสั่งบอกฟังความเนาะไปให้เขาตีเขาขา หลับตาไว้ทำเป็นหลับแต่ในใจนี่มันสะอื้นน้ำตาตกภายในแม่ทั้งร้องไห้ทั้งพูดนะ แต่ว่า เรานี่มันไม่ดีจริงๆจากนี้ต่อไปจะไม่ให้แม่ร้องไห้กับเรา จะไม่ให้พ่อด่าไม่ให้เห็นหน้าจะไปตายที่อื่น หลังจากนั้นก็ลักหนีจากบ้าน มันขายหมูน้อยตัวหนึ่งลักหนีจากบ้านไปกรุงเทพ ไปมันเตลิดเปิดเปิงเลย จนถึงวันนั้นกลับมาบ้านทีนี้พ่อไปบวชมันหลายปีโต ก็กลับไปหาพ่อที่เมืองอุบล ไปซื้อ จีวรซื้ออาหารซื้ออะไรไปถวาย พ่อไม่รับสักอัน ที่ไม่รับเนี่ยคือไม่ใช่โกรธ วัดหนองประพงนี่ถือวินัยเคร่งครัด อาหาร พวกโอวัลตินพวกอะไรเราไปถวายเขาไม่ฉันไม่รับเอาไปฉัน ถือว่าเป็นอาหารฟื้นฟูกิเลส แล้วไปเก็บไว้อีกที่อื่นเป็นเป็นเป็นพวก ภัณฑาคาริก จีวรที่อาตมาอุตส่าห์ซื้อไปถวาย ท่านก็รับเหมือนกันแต่เสร็จแล้วท่านบอกว่าให้เอาไปไว้ในตู้ภัณฑาคาริก ภิกษุจะมีเกินไม่ได้ เลยปรากฏว่าไม่ได้เอาอะไรไปไปให้พ่อเลย เอาเงินถวายอีก สามพัน บาท คิดว่าเราเนี่ยอยู่ไกลพ่อคงจะได้ใช้เห็นพ่อพร้อมๆชั้นเวลาเดียว พ่อไม่รับ แล้วพ่อก็บอกว่าสิ่งที่ลูกกำลังโหยหิวนั้นพ่ออิ่มมันหมดแล้ว ลูกเอาไว้ใช้เถอะ ในคืนนั้นได้ฟังพ่อเทศให้ฟัง ว่าลูกควรจะบวชนะ ลูกชายทุกคนเขาได้บวชมีแต่เรายังไม่ได้บวชพระ อาตมาก็บอกว่าจะบวชคือกันให้เฒ่าคือกันกับเจ้าก่อนว่าซั่น พ่อก็บอกว่าอย่าพูดอย่างนั้น คนเรามันแก่มันเฒ่ามาตั้งแต่ในท้อง พ่อก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่น้ำหยดเดียวมาเป็นกลละมาเป็นอัมพุทธโลหิตะเปสิปัญจสาขา เริ่มตั้งแต่น้ำหยดเดียวมาเป็นน้ำขุ่นๆมาเป็นก้อนเลือดมาเป็นก้อนเนื้อมาเป็นแท่งมาแตกเป็นปัญจสาขาห้ากิ่ง มาเป็นหูมาเป็นตามาเป็นจมูกเป็น ปากเป็นอะไรจนกว่าจะครบเป็นคนสองเดือนกว่าต่อมาครบเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนคลอดออกมาให้มันแก่มาตลอด บางคนตายมาตั้งแต่ในท้อง ทำไมจะต้องรอให้มันแก่มันอาจจะไม่มีโอกาสแก่ นี่พ่อพูดให้ฟัง ที่นี่ต่อมาก็มีผู้หญิงที่ชอบกันมากอยู่จังหวัดจันทบุรี เขาเป็นครูอยู่หมู่บ้านชายแดน เขามีสวนเงาะสวนทุเรียนเขาก็บอกว่าให้ไปบอกผู้ใหญ่มาสู่ขอเราแก่เข้าทุกวัน พ่อก็บอกว่าแก่ให้บวช อ่าผู้หญิงก็บอกว่าแก่ให้มาแต่งงาน เอ๊ะจะเอาจากไหนน้อเนี่ยมันก็เถ่าคือกันมัดสุเนียวตัว ก็นอนคิดอยู่ทั้งคืน เสร็จแล้วก็เกิดมีความคิดอันหนึ่งขึ้นมาว่า เห็นพวกฝรั่งเขาบวช วัดหนองประพงสมัยนั้นสุเมโทชาคโรปภากาโลใครต่อใครมาบวชเยอะ ฝรั่งมากอาตมาก็เห็นฝรั่งฉันข้าว เอาข้าวใส่ในบาตรเหมือนเราฉันกันทุกวันเนี่ยข้าวเหนียวอาหารอะไรปนกันหมด อาตมาก็ลอง ไปใกล้ๆแล้วก็ไปถาม มันอร่อยไหมกินอย่างนั้นอร่อยไหม Did you make like this? It is make you delicious or not? เจ้าเฮ็ดจังสันมันเฮ็ดให้เจ้าแซ่บบ่ ฝรั่งว่าไม่ได้กินให้อร่อยว่าซั่นเดี๋ยว บ่กินให้อร่อยเจ้ากินเฮ็ดหยังมา อาตมาถามเป็นภาษาฝรั่งเขาตอบเป็นภาษาไทยเขาบอกไม่ได้กินให้อร่อย กินเพื่ออะไร กินเพื่อมีชีวิตตั้งอยู่ได้เพื่อปฏิบัติธรรม นี่แสดงว่าฝรั่งเขาเทศให้เราฟัง แบบง่ายๆ อาตมานี่สะดุดความรู้สึกโอ้ แล้วก็ถามต่อไปว่า มันไม่เสียท้องหรือ เอาของหวานของเค็มเอาอะไรปนเข้าไปในบาตรเนี่ย คุณกินที่บ้านไม่เสียท้องหรือว่าแบบ อาตมาก็ถามคือว่าไม่ได้กินอย่างนี้ กินคนละครั้งก็ไปรวมกันในท้องฝรั่งว่าอย่างเงี้ย อ้าวมันแม่นดีเจ้าดีว่า ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเออ ทำไมฝรั่งเหล่านี้จึงต้องมาบวชทำไมฝรั่งเหล่านี้จึงต้อง มาอดมาทนเขาถือศาสนาอะไรอาตมาก็ถามเขาก็บอกว่าเขาถือศาสนาคริสต์ตั้งแต่พ่อแต่แม่ แต่เสร็จแล้วเขาต้องมาเปลี่ยนใจ มันนึกถึงว่าเรานี่ทำไมต้อง เปลี่ยนไปถือศาสนาอื่นอย่างนั้น ก็นึกขึ้นมาตรงนี้เกิดศรัทธามากขึ้น
ธรรมบรรยายจากพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ วัดไตรสิกขาทลามลตาราม บ้านฝาง ตำบลแพทย์ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร เรื่องประวัติพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ